สวัสดีครับ มาพบกันกับเช่นเคยนะครับ กับช่อง Thanet oxegen นะครับ ช่องเกี่ยวกับสาระเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ ข้าวนาปังนะครับ วันนี้ก็ เวลา 4บ่าย4โมงเย็น4โมงครึ่งนะครับแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับ หลังฝนตกครับ ฤดูกาลหนสองนะครับ 2567 ที่อำเภอเสนาจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ หลักการบ้านนำมาแชร์มาให้เพื่อนๆรับชมดีกว่านะครับ วันนี้คือการเก็บยาหญ้าครับ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นฤดูฝนนะครับ คือหญ้าพวกวัชพืชตัวตระกูลที่ใบแคบยาวเนี่ยจะเยอะมากนะครับ อันนี้ผมอายุข้าวอายุ30วัน ผมเก็บยากลุ่มกกครับ เดี๋ยวจะให้ดูมันเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือกลุ่มพวกกกนะครับ กกปือกกทรายอะไรเงี้ย คือพวกนี้เขาจะมาช่วงฤดูฝนเนี่ยเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่เราก็ตัวยาที่เราใช้เก็บเนี่ยที่ดีที่สุดที่ผมลองใช้มาหลายๆยี่ห้อนะครับ คือเก็บพวกตระกูลหญ้าที่เป็นใบแคบยาวเนี่ย คือสารที่มีชื่อสามัญว่า MCPA นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า ใช้อ่ะ10ไร่อัตราข้าวเนี่ยอายุได้30วันเราฉีด10ไร่ต่อ1ขวดก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนะครับ เห็นไหมครับถอดมาไม่ต้องออกแรงมันจะดึงหลุดขึ้นมานะครับ คือสองเนี่ยหญ้าพวกนี้จะเยอะมากครับ เห็นไหมครับทิวๆเหลืองๆเห็นนั่นลิบๆเลยครับ คือเราเก็บเพื่อว่า เดี๋ยวเขาเอาดอกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปตัดเนี่ยมันจะทำให้มันคุมข้าวนะครับ ก็เลยเก็บช่วงนี้ดีที่สุดครับ ย้ำนะครับ คลิปนี้คือจะมานำเสนอเรื่อง ยาที่ใช้เก็บหญ้าพวกใบแคบยาวนะครับ ก็คือกลุ่มพวกกกทรายโนบดุกหนวดแมว ปืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือใช้ยาที่ยาเคมีภัณฑ์ที่มีชื่อสามัญว่า MCPA นะครับ จดไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เก่งมากนะครับ เห็นไหมครับข้าวอายุ3อันนี้ของผมนี่ข้าวอายุได้31วันนะครับ เดินกอเป็นไงครับสวยๆนะครับ สไตล์ยูเรียครับผม เดี๋ยวนี้ มาค้นพบว่า ระยะ30วันเนี่ยก่อน30วันเนี่ยปุ๋ยที่ดีที่สุดคือปุ๋ยยูเรียนะครับ 46-0-0 นะครับ ปีนี้ก็ผลเป็นที่น่าพอใจครับ ดูโดยรวมๆนะครับวันนี้มากับครอบครัวนะครับ100 กว่าไร่ครับ150 กว่าไร่ ปีนี้หวัง200เกวียนนะครับ คิดว่าได้นะครับ200เกวียนข้าวน้ำเนื้อประมาณนี้ ตอนนี้ฝนตกทุกวันครับที่เสนาอยุธยาชุ่มชื้นกันไปครับ สดชื่นกันไปครับผม มีอะไรก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเพิ่มช่วงที่ผ่านมาติดภารกิจเรื่องงานศพ ญาติเสียแล้วก็งานต่างๆนะครับ เลยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอมา ให้เพื่อนได้รับชมครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่างๆมาดูนา ก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆมารับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ สอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันมาได้ใต้วิดีโอได้นะครับ แล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันต่อไปนะครับ อีกหลายๆมุมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ